อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับม้าส้ม ชาแนลครับ <laughs> โอเคก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสาวถ้ำก่อนนอนครับวันนี้มาส่งสาวถ้ำก่อนนอนให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยละกันกับงบ500ครับนะคุณผู้ชมหลังไมค์เข้ามาอยากเห็นผมเล่น เกมสาวถ้ำทุนแบบหลักร้อยบ้างเพราะว่าส่วนมากคุณผู้ชมใครติดตามผมมาตลอดครับผมเล่นทุนหลักสิบตลอดเลยนะแทบจะไม่เห็นทุนหลักร้อยอ่ะมากสุดก็ประมาณ100 กว่าบาทครับ มาเอานี้ก็มาทุน500คุณผู้ชมตามสูตรของเรานะพูดทุกคลิป อัดทุกคลิปพูดทุกคลิปครับ ทุน500เอาไปหาร100ครับมันจะได้5 บาทคุณผู้ชมนั่นคือ bet ของเราครับนะยังไงก็เอาลองไปใช้กันดูก็ได้หรือใครอยากเล่น safe กว่านี้ก็ปรับ bet ต่ำลงก็ได้ครับ3 บาท4 บาท2 บาทอะไรก็ว่าไปแต่ว่าห้ามเกิน5 บาทเด็ดขาดคุณผู้ชมสำหรับ bet สำหรับทุน500 บาท เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม เอายังไงดี หมุนมือแล้วกันครับไม่เปิดเทอร์โบด้วยอ่ะ คุณผู้ชมขอกันมาทุน500นะผมก็ทำไงได้แล้วครับก็ต้องเล่นให้ดูดีครับคุณผู้ชม <laughs> ตามสั่งครับคุณผู้ชมนะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่าทุนเท่าไหร่อะไรยังไงก็ คอมเมนต์กันเข้ามาหรือไม่ก็หลังไมค์เข้ามาหาผมครับ add ไลน์ผมเข้ามานะแล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะคุณผู้ชมคือถ้ามันได้ผมก็บอกตามตรงว่าเนี่ยมันแตกนะมันจ่ายนะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ผมก็พูดตามตรงครับผม เล่นไม่ได้ครับแบบนี้ เล่นแบบนี้แล้วมันไม่แตก นะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูการทุน500ของเรากับสาวถ้ำก่อนนอน จะเป็นยังไงครับ โอ้โหขาดทุนไป100 บาทอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมไม่ค่อยชินนะเล่นทุน500แบบนี้ครับทุนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ขาดทุนเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอเคคอมโบมา คิว เดี๋ยวสักพักนึงค่อยเปิดเทอร์โบแล้วกันครับนะรอ มันได้รางวัลก้อนโตหรือว่า เอาฟรีกงฟรีเกมอะไรก่อนเปิดเทอร์โบตอนนี้มัน น่าจะเร็วไปคุณผู้ชม นะก็รอให้มันแตกรางวัลก้อนโตให้มันมีแสงก่อนนะเขาเรียกว่ามีแสงคุณผู้ชม <laughs> โอเคมาลุ้นกันมาหรือเปล่ามาไม่กลัวกลัวไม่มาครับจังหวะนี้ ไม่มาว่ะ มาไม่กลัวกลัวไม่มาครับแล้วก็ไม่มาจริงๆด้วยโอ้โห สาวทำทำร้ายจิตใจกันจริงๆเฮ้ยทุนเหลือ200ครับคุณผู้ชมมาเคเต็มข้อรถเต็มกระดานครับต่อด้วยคอมโบเจครับคุณผู้ชมมา โอเคได้หน้าเขียวอยู่หน้าฟ้าหน้าทองอะไรก็ได้โอ้โหได้หน้าทองว่ะโอ้โหจาก69 บาทเย็ดเค โอเครับซับมาครับแสงออกนะครับคุณผู้ชมนะ114 บาทคิดเงินไปหนึ่งทีติ๊งติ๊ง <laughs> โอเคเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันครับทุนเหลือ300ครับคุณผู้ชม โอเค44บาทยังไงอะ combo มาต่อหรือเปล่า K กับ A ยังได้อยู่ครับ AKA จัดไปคุณผู้ชมหน้าเขียวจัดไป72บาทไหล combo K ครับ combo เริ่มไหลครับคุณผู้ชมนะชุดใหญ่ไป1ที141บาทเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คุณ comeback กลับขึ้นมา500ครับ สาวทำก่อนนอนมันก็มีดีเหมือนกันครับคุณผู้ชม combo J อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมมาลุ้นหน้าฟ้าต่อหน้าฟ้าเบิ่มๆเลยครับ45บาท ยังได้หน้าฟ้าวนมาอีกหนึ่งรอบคุณผู้ชม48โอ้โหหน้าฟ้าทำแต้มครับคุณผู้ชม วนมาแตก2รอบติดๆกันได้มาอีก100คุณขึ้นมา600แบบนี้ครับตามสูตรของผมต้องทำยังไงครับคอมเมนต์กันเข้ามาเลยสูตรของผมต้องทำยังไงนะอย่าหาว่าผมสอนเถอะนะเพิ่ม bet ไปเลยครับคุณผู้ชม ทุน600 bet 6บาทจัดไปครับ นะตามที่ผมสอนสูตรที่ผมสอนเลยครับคุณผู้ชมโอ้นั่นแหละสวย free game มาครับคุณผู้ชมภายใน4นาที free game มาแบบนี้เดี๋ยวลุ้นกันครับจ่ายไม่จ่ายแตกไม่แตกจัดมาเลยลูกนั่นแหละครับเปิดหัวอย่างสวยงาม24บาทครับคุณผู้ชมเปิดหัวดี แบบนี้จะมีชัยหรือเปล่า ต้องลุ้นกันครับโอ้โหจ่ายมาแล้ว38บาท ถ้าจะให้คุ้มครับต้องจ่าย300ขึ้นนะ ถ้าจะให้คุ้มจริงๆอ่ะ ยังไงอะ ยังไงล่ะครับ72บาท เอาหน่อยเพื่อน นั่นแหละสวย โอ้ เหลืออีก2รอบครับขอต้องการอีก100อะรอบสุดท้ายยังไง โอเคหน้าแดงจัดให้960บาท โอ้โห นึกว่าจะไม่จ่ายซะแล้วครับคุณผู้ชมนะหน้าแดงจัดให้ดอกสุดท้าย960บาทดอกนี้คุ้มเลยโอ้โหแตะขึ้นมา 1,700 เลยว่ะ ฟรีเกมนี้ได้มา 1,173 บาทครับคุณผู้ชมมา เฮ้ยเอาเรื่องฟรีเกมนี้นะ ยังไงดี bet กี่นาทีแล้ว5นาทีอ่ะไปต่อสักหน่อยดีกว่าละกันครับ 1,700เอาจริง 1,700 อ่ะถ้าใครเล่นเบ็ดที่มันมี bet ต่ำกว่า20อ่ะผมก็แนะนำนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ safe กว่าผมหน่อยเพราะว่านี้ที่ผมเล่นอ่ะดูดิวันนี้ bet 10 bet 20นะ นะก็ทำไงได้คุณผู้ชมได้ bet 20ก็ไปครับคุณผู้ชมนะไปอย่างเดียวไม่คุยเสียเวลา ลุยกันครับคุณผู้ชมนั่นแหละครับมีวายตั้งเป็นแถวแบบนี้หน้าทองหน้าทองเฮ้ย หน้าทองเว้ยเฮ้ยจัดไปคุณผู้ชม680บาทเย็ดเฮ้ จัดมาอีกครับมีวายตั้งเป็นแถวรอแบบนี้ได้หน้าเขียวครับคุณผู้ชม144 combo โอ้โห เฮ้ย สาวทำช่วงก่อนนอนครับคุณผู้ชม3 ทุ่มตรงตอนนี้ 3 ทุ่มตรงครับ974 บาท อยากเพิ่ม bet 30 เลยวะ30 ไปเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมมามันจะแตกต่ออีกปะวะ คุณผู้ชมว่ามันจะแตกต่ออีกปะวะอีลาแดงอีก630 บาท เฮ้ยช่วง3 ทุ่มตรงว่ะคุณผู้ชม630 บาทเฮ้ย ไม่ปะ ผมจะเล่นจนกว่ามันจะไม่จ่ายแล้วกันครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนไหนมันจ่ายไม่จ่าย เดี๋ยวลองเล่นอีกสักพักคุณผู้ชมนะดูเชิงมาอีกสักพักหนึ่งว่ามันจะจ่ายหรือไม่จ่ายตอนนี้เหมือนมันจะยังจ่ายอยู่นะนั่นแหละครับโอ้โห 1,800 บาท อุ้ยนั่นเขียวมาอีก 2,200 2,100เฮ้ยเกมบั๊กปะเนี่ย โอ้โหยังจ่ายครับคุณผู้ชม ฟรีเกมมาหรือเปล่า ฟรีเกมมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้โหไม่มา อุ้ยเกมบั๊กปะเนี่ย 4,033 บาท คุณผู้ชมเรามาทุน500ครับตอนนี้แตกมา 7,000 แล้วไปครับคุณผู้ชมผมบอกแล้วผมจะเล่นจนกว่ามันจะไม่จ่ายอ่ะมา ลุยเลยแล้วกันครับทุน 7,000 bet 70ครับคุณผู้ชม ดูดิ 10,000 จะถึงปะ 10,000 จะถึงวะ โอ้โหสุดจัดคุณผู้ชม โอ้โหเกมเข้าอีก <laughs> ผมบอกเลยครับลั่นฟรีเกมเข้าอีกโอ้โห4 ตัว 10 รอบ bet 70ครับคุณผู้ชมผมว่า 10,000 มาแน่ ถ้าจ่ายนี่ 10,000 มาแน่ครับ เอางี้เลยแล้วกันครับถ้าฟรีเกมนี้มันไม่จ่ายผมพอนะถ้ามันจ่ายไม่ถึง 3,500 ผมพอเลยแต่ถ้าจ่ายเกิน 3,500 ผมเล่นต่อครับ ทำไมต้อง 3,500 ครับคุณผู้ชมเพราะว่า จ่ายขั้นต่ำมันต้อง50เท่าของทุนครับ นะเอ้ย50เท่าของ bet ของฟรีเกมครับคุณผู้ชม โอ้โหเหมือนจะไม่จ่ายว่ะโอ้โหได้พออ่ะ อุ้ยแต่ไม่อยากพอเลย โอ้แต่สัญญามันมาแล้วครับฟรีเกม7 bet 70จ่ายมา500สัญญาณมันมาแล้วครับคุณผู้ชมนะถ้าสัญญาณมาแบบนี้ชิ่งได้ชิ่งครับออกได้ออก อ่ะ เพราะว่าขาดทุนประมาณ 3,000 อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูครับคุณผู้ชม bet 70ใช่ไหมซื้อฟรีเกมมัน 3,500 เว้ยเพราะฉะนั้น จ่ายคุ้มมันต้องประมาณ 3,000 ถึง 3,500 ขึ้นไปครับ ถึงจะมองว่าจ่ายคุ้มคุณผู้ชมนะไล่ตาม bet เลย bet 50ก็ 2,000 เห็นไหม 2,500 ขึ้นไปนะ50เท่าของ bet มันจ่ายแบบนี้เราก็ชิ่งครับคุณผู้ชมนะอย่าอยู่ต่อให้มันดูด มันแตกมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมนะทุนมา500เล่นตามทุนที่คนดูบอกครับนะที่อะไรนี่แหละสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ ทักหาผมหลังไมค์อยากให้ผมเล่นทุน500ผมก็จัดให้ครับ นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ bet ยังไง ทักหลังไมค์ผมมาได้เลย นะเดี๋ยวผมจะพิจารณาดูว่าเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ถ้าเล่นได้เดี๋ยวผมอัดลงให้ดูครับคุณผู้ชมจัดไป มา จบเลยแล้วกันครับหลับฝันดีกับเกมสาวถ้ำก่อนนอนทุน500จบที่ 7,200 นะ ไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความบันเทิงแต่ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ดูที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพักผ่อนหาเราหานอนสู่